ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนโหลดแอปพวกนี้กันนะคะ ค่ะ คือถ้าทุกคนอ่ะ เออ ที่เราทำการโหลดแอปมา เนี่ยนะคะคือ อันนี้เออมันต้องโหลดอันนี้นะอันนี้ถ้าเป็นหนึ่งศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์จุดเก้านะคะมันต้องโหลดในอันนี้ใช่ไหมแต่พอพิมพ์แล้วเราหาอันนี้ก็เหมือน เอองั้นที่พี่โหลดมาก็เหมือนกันต้องใช้แอป อืม แอปนี้ใช่ไหมคือเราต้องไปหาใน Google แบบนี้เลยนะ Google แบบนี้เลย แล้วเข้าไปค่ะ ให้ถ้าทุกคนเราจะมาสอน ตรงนี้นะคะ ไหม อู้เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บอันนี้มันไม่ใช่นะคะ โอเคนะ ใช่นะคะให้กดไปที่ตัวนี้นะคะ นะทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้ หาทุกคนจะเลื่อนหานี้ใช่ไหมคะ ไม่เลื่อนหาตรงนี้ ไปที่เก้านะคะ นี่นะคะถ้าเราไปเจอหน้าแบบนี้ก็กด ที่นี้นะคะเรา มันจะขึ้นหน้าแบบนี้ค่ะ นี่นะคะทุกคนแล้วก็รอ รอนะคะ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  ไม่รอก็ไม่ต้องเรื่องเล่นค่ะ อุ้ยพิมพ์ผิดทุกคนเออตาย เราไม่เป็นพิมพ์ไหนอืม โอเค คือเราโหลดแอปนี้มา โอเคนะคะให้เราไป คือ คือถ้ามันขึ้นหน้าแบบนี้ให้ทุกคน ลบอันนี้ทิ้งก่อนนะคะ ให้ทุกคนลบอันนี้ทิ้งก่อนนะคะ นะคะ ก็ไม่ใช่อันนี้นะคะ คือเราโหลดมาแล้ว เราโหลดมาแล้วเอออันนั้นมันก็จะเสียหายเลยค่ะ นะให้พิมพ์ตามเรานะคะ อืมตัวไอ ตัว F แค่นี้ค่ะ ถ้าเราพิมพ์เสร็จเราก็ไปที่ตัวนี้นะ ทุกคนสามารถเลือกไปแต่ เวอร์ชันกดไปที่เวอร์ชันนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีเวอร์ชัน อาจจะทำเวอร์ชัน อันนี้ให้ดูนะคะ ติดตั้งนะคะ แล้วก็ทำการติดตั้งเลยนะคะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ